อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไมผมบอกว่าแชงขาวถึงกลับมาเล่นได้นั่นเองนะครับเอาให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนบอกว่าอันนี้มันจะเป็นความลับที่ผมไม่เคยบอกก็ใช่นะจริงๆอ่ะผมนึกว่าผมพูดแล้วแต่พอผมไปลองย้อนดูคลิปเก่าๆอ้าวกูลืมบอกนี่หว่านะครับก็เลยโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอทำขึ้นมาใหม่แล้วกันนะว่าทำไมผมบอกว่าแชงขาวกลับมาได้และเอาเหตุผลอะไรมาพูดนั่นเองนะครับผมโอเคแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอาจจะต้องขอย้อนไปสักเล็กน้อยนะครับก็คือในส่วนของตัวละครขอย้อนไป2ปีเลยเนาะแชง เนื่องจากทำไมเพราะว่าไอ้แชงเนี่ยตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครปิดเอาให้ชัดตรงนี้ก่อนนะเป็นตัวละครปิดตัวที่6ปิดท้ายหลังจากนั้นถ้าใครทันยุคนั้นแชงตัวนี้อยู่ได้1ปีครับ ฟังไม่ผิดนะ1ปีนะครับใช่ครับแม้ว่าตอนนั้นจะมีตัวละครแม่ใหญ่มีโซโลมาฆ่าแชงนะครับมีไคโดลบฮาคิได้แต่ไม่ได้หมายความว่าแชงแม่งจะหายเลยนะสุดท้ายแม่งอยู่เป็นปี เข้าใจหลักการนี้ก่อนนะโอเคอันนี้คือตัวแรกเนาะ อันดับต่อมานะครับก็คือในส่วนของตัวละครนิกะปิดท้ายเหมือนกันเลยโอเคหลังจากนิกะมาครับตัวที่1ของปีเอสยามาโตะใช่ครับเหมือนกราฟเลยโดนตบยับยับเดือนนั้นน่ะนิกะเห็นน้อยมาก หลังจากนั้นครับตัวละครมันเอสยามาโตะเริ่มโดนพ่อเริ่มโดนโรเจอร์เอาละทีเนี้ยโรเจอร์หาย เอ้ยพอโรเจอร์เป็น meta เนี่ยพ่อกับเอสยามาโตะหายใช่ไหมโอเคพอมันหายเสร็จปั๊บเนี่ยยังไงต่อนิกะกลับมาเล่นได้ต่อครับยาวเป็นปีเลย get ตรงนี้ก่อนนะโอเคโอเคเอาล่ะทีนี้ให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนอ้าวถ้าแบบนี้เน้นหลักการเดียวกันเข้าใจหรือยังเนี่ยคือสถิติส่วนใหญ่ผมจะตอบจากตามสถิติที่เคยเจอนะครับย้ำตรงนี้ก่อนนะตามสถิตินะครับย้ำแล้วนะโอเคอันดับต่อมาครับไอ้ตัวสุด อย่างตัวละครแชงขาว มันคิดว่าน่าจะเป็นหลักการเดียวกันครับอ่ะโอเคแล้วถามว่าตอนนี้ภาพมันคล้ายๆกับปีที่แล้วตรงไหนหรือ2ปีที่แล้วยังไงเนาะก็คืออย่างตอนนี้โอเคแชงมาโดนกราฟตบทีนี้กราฟเริ่มโดนตบจากคุซันเนาะแล้วเดี๋ยวคุซันจะโดนซาโบะหรือไคโดผมไม่รู้อะตบ นั่นเองนะฮะก็คือในส่วนของไคโดกับกราฟเอ้ยพูดผิดคุซันกับกราฟจะเริ่มโดนหลังจากนี้ไอ้2ตัวนี้จะเริ่มหายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีคนบอกว่าไม่กราฟไม่หายไม่หายได้แต่คุซันน่ะหายแน่ อันนี้หายแน่ๆเห็นป่ะพอหายแน่ๆดังนั้นหมายความเฮ้ยแชงอาจจะไม่ได้เล่นต่อหรือเปล่าผมก็จะบอกว่าสุดท้ายคุณก็เจออยู่ดีและมันจะเล่นได้แต่วงเล็บอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมมันต่างกับตัวละครนิกะหรือตัวละครแชงเขียวตรงไหนซึ่งเล่นได้แต่โดนลบฮาคิใช่เล่นดีแต่อาจจะไม่ดีเหมือนเดิมแต่ไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ได้มันเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ผมเอาสถิติมาบอกนั่นเอง get ตรงนี้ใช่ไหมโอเคพอผมมองว่าสถิติตรงนี้ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ผมเลยบอกว่าเฮ้ยแชงเนี่ยขาดไม่ได้เพราะว่าอะไรเล่นได้เป็นปีอันนี้คือยังไม่นับรวมกับว่าตัวละครมันสามารถเป็น sup ได้ด้วยนะ นี่ยังไม่นับนะครับซึ่ง3ปีติดมาเลยเนี่ยแชงเขียวนิกะและแชงถามว่าเป็น sup ได้ทุกตัวเลยคำตอบก็คือใช่ ใช่เลยทุกตัวเลยนะครับสีขาวเนี่ยคือไม่ต้องถามเนาะรู้กันอยู่แล้วเนาะส่วนสีเขียวเนี่ยอยู่เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยนิกะ ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเนี่ยครับก็เลยอยากให้เข้าใจเนาะส่วนบางคนอาจจะมีแบบโอ้ยผมแม่ง อะไรนะผมมองว่ามันยาก เพราะว่ามันโดนกราฟเล่นก่อนอะไรหรืออะไรประมาณเนี้ยผมก็จะบอกว่าผมตอบจากสถิติ เชียร์นะแล้วบางคนบอกว่าผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่คุณเห็นแล้วนะว่าตอนนี้ผมยังเล่นคู่นี้เลยทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมเล่นเป็นคู่สีน้ำเงินนะก่อนหน้านี้ผมเล่นคู่แบบนี้นะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาแบบนี้แล้วนะ แปลว่ามันเล่นได้ครับ <laughs> ชัดเจนยังแล้วผมก็เชื่อว่าแชงอ่ะอาจตบซาโบได้ด้วย อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะเพราะว่าซาโบมันจะตบได้ทั้งโล่และหมัดใช่ป่ะแต่ซาโบอาจจะรับมือแชงไม่ได้คือรับมือได้แหละแต่ว่ามันกันสถานะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกเลือดเหลือหนึ่งแป้งตายหาหมดถูกไหมดังนั้นหลักการเล่นก็คือ skill 1ก่อนไม่โดนตัดเลือดเว้ยซาโบนะหรือใครโดนนี่แหละแม่งไม่โดนเว้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่โดน skill 2ปึกปึกตายตายเหมือนเดิม ดังนั้นมาเลยเล่นได้ไง ชัดเจนยังผมก็เลยอยากบอกว่าไปไม่ได้เนี่ยไอตัวที่6ของสุดท้ายของปีอ่ะคุ้ม แต่ที่เหลือวงเล็บอยู่ที่เป็น sup ได้ด้วยหรือเปล่านะถ้าเป็น sup ได้ก็ยิ่งคุ้มเข้าไปอีกเพราะว่า3ปี ติดแล้วมันเป็น sup ได้หมดเลยครับติดเลยเนี่ยเป็น sup ได้ทุกๆปีเลยอ่ะไอตัวสุดท้ายปิดเกมอะนะโอเคคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้และกันนะครับผมหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะซึ่งมีอีกหนึ่งความลับที่ผมไม่เคยพูดนะแต่หลักๆผมไม่ได้เอามาจากข้อมูลตัว3หรืออะไรเงี้ยผมตอบก่อนได้เลยเพราะเป็นสถิติที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว2ปีเลยเดี๋ยวทีเนี้ยมาดูกันต่อว่าปีนี้ปีที่3จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ค่อยไปลุ้นพร้อมกันเนาะแต่ส่วนตัวมองและน่าจะรอด